สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องวิวจะพาไปชม
เคเบิลคาร์
garden rose garden ปะเร็ว
รถการ์เด้นนะ
นี่ มาเร็ว อันนี้ทางเข้า มาพูดพูดเหรอมันมีแบบเป็นเป็นนี่ด้วยเป็น
ด้วย ไอ เอาไกด์มาดิ
เป็นหลังคาด้วยเร็ว มาเร็ว เดินมาเดินมา ตอนนี้มันไม่มีดอก เพราะว่าหน้าหนาวเนาะ มีแต่ต้น อ๋อ ทางนี้มันเดินลงไม่ได้ ต้องเดินไปทางนู้น เดินลงไม่ได้ เดินลงไม่ได้ ฮะ เดินได้เหรอ แน่ใจ Are you sure? มันก็เฮ็ดดีแท้พี่น้อง เสียแต่ว่าบ่มีดอกมีแต่ต้น ไอสวน
แค่นี้
สวนกุหลาบ อืม
ไอ้วอย
เดินลงไปได้เหรอ โอเค มามาเดินมาสิ
ปลูกได้อยู่
ตรงกลางจะมีบ่อน้ำ มองไปจะแบบเป็นต้นไม้ที่เป็นต้นหิมะนะ ต้นสนหิมะ อยู่เนินเขาเนาะ อ๋อ อันนี้ไอ้บ่อน้ำแต่ไม่มีน้ำ มีน้ำนิดนึง ลงมาได้เหรอ
ไม่รู้
ข้างในไปดูข้างในสิ ข้างในศาลานั่นน่ะ มีอะไร อ๋อ มีร้านอาหาร นี่ศาลาทุกคน มีร้านอาหาร คิดว่านะ ที่เขาเขียนไว้อะ อืม ดูรอบๆทุกคน ฤดูร้อนนั่นแหละ สปริง ถึงจะมีดอกไม้ ดอกกุหลาบถึงจะออก หน้าหนาวเขาก็จะไม่มีดอก เขาจะหยุด น่าจะมีนิดเดียวฝั่งนู้น
อันนี้
อืม
สิบโมง เวลตัน
สิบโมงใช่ไหม
สิบโมง
อืม แล้วไง
อ้าเดินมาตั้งนานสิบโมง
อืม สิบโมงแล้วใช่ไหม ถือให้นะ จะไปเอ๊ะชมดอกเนี่ย ถือดีๆนะเอามา คุณผู้ชม มาสิพาไปเบิ่งดอกกุหลาบ แปลงนี้
จบแล้ว
มีอยู่จุดนี้แหละ
เร็วมาหญิงหนึ่งชั่วโมง ไม่มีอะไรเลยนี่แหละ วอลลิงตัน
นี่จ้า กุหลาบทุกคน กุหลาบกุหลาบ งาม สวนสุขภาพค่ะทุกคน ถ้าใครอยู่ใกล้ก็มาเดินออกกำลังกายสบายเลย โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ เนินเขาข้างๆนะคะ มองขึ้นไปจะเห็นศาลาใหญ่ไม่รู้ว่าเป็นเป็นโรงแรมหรือเปล่า เพราะบ้านสวยอยู่ตรงโน้นหลังหนึ่ง พูดแล้วก็ขอนั่งตรงนี้หน่อย โอ้ โยกไปเยอะหน่อย
เห็นเยอะหลายเยอะตีสวยหลาย
ช้อนช้อนแสงไหม
ทางเสียง ดำ
อันนี้คือ ที่บ่อน้ำไม่มีน้ำเนาะ ถ้ามันไม่มีก็ไม่รู้ เพราะไม่อยากจะปล่อยน้ำมานะ คิดว่านะ
นี่สไลเดอร์
ฮะ
สไลเดอร์
สไลเดอร์ใช่ไหม
ให้เด็กลงไป
อืมโอเค
แต่ผมไม่ใช่เด็ก ผมจะลงไปอยู่ดี
อืม ข้างในคงเป็นคาเฟ่เหรอ
อันนี้ จะขึ้นไปไหม
ครับ
เออ
ขึ้นไปอยู่
ขึ้นไปเหรอ ได้
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะ